อุ้ยเถียงนาข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ง่มตอบงอบอยู่ กะสิล่มโพดล่มโพเบิ่งเนี่ย อันนี้อ้อ <laughs> อันนี้เตียงมองนั่งกินข้าวมองทำครัวข่อยเบิ่งดูมูนอุ้ยปุ้ย ล่มมาหมู่บ้านนี่ หาก็ได้มาเบิ่งนี่นี่พี่น้องมึงดู <laughs> อุ้ยจังอันนี้ตูบกินข้าวตัวข่อยก็เป็นจังซี่ อันนี้มันคอกไก่บัดนี้ แต่เป็นกสิตกดินแล้วก็สิมาพอพุ่นน่ะต้นกล้วยบัดนี้บักฮุ้งโอ้ย <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ตัวสวบอยู่ นี่มองเฮ็ดอาหารเออมองอันกินข้าวข่อยขาเถียงเฮงบ่มีบัดนี้ล้มทับกันนะเด้นานาดอยู่ อันนี้แม่นันมองนอนเว้น โอ้ย
เอื้อย คิงถามแหน่ คันมื้อวานเราเอื้อยมาบ่ได้ไปลำบัดนี้เอื้อยมานอนวันอยู่นี่
โอ้ย แล่นหนีบ่ทันค่ะ แล่นหนีบ่ทันเด้อจังเป็นแนวนี้
ไปเบิ่งดูบัดนี้ แนวอยากแนวกินยังบ่บัดนี้
จักเดียว พวกบักฮวงกบบักฮวงกบบักฮวงข่อย เป็นจังไดแนวใดเนาะ
แฮ่งแพงบักหุ่งแฮ่งแพง
เฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวตาหากแห้งๆบักฮวง โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องเขาจะตูข้างงามแท้ แม่ง โอ้ย โอ้ยบักฮวงเหลือตาใบตางางหน่วยพุ่นน่ะอยู่ใต้อันสังกะสีพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย
นั่นแหล้วข้อยบอกแล้วเจ้าแพงหลายเป็นจั่งใดบัดนี้
โอ้ยเบิ่งเสาอันนี่นี่เสาบ่กล้องวงจรปิดตัวนี้ดูพุ่นน่ะลุ่มทับอยู่ซ้ำพ่อข่อยเปิดเบิ่งกล้องแล้วมันนอนเฮ็ดแรงแงงอยู่
บ่ได้กินจ้ำเอื้อยบักหุ่งเจ้า
ว้ายมันก็ล่มคักล่มเนี่ยอีหลีเนาะ
ข้อยบอกให้คนมาเก็บโลดก็บ่ว่า
อืม กบบักฮุงดับแนวบานบักฮุงฮ้อนแรงข่อยโอ้ พุ่นพุ่นแม่นายนั่งอยู่ตั้งหลายหน่วย เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องก็มาขนสังกะสีซอยข่อยเด้อผู้เจ้าพุ่น มาขนสังกะสีออกซอยแน่เด้อ พวกตำบักหุ่งอยู่ไสล่ะบัด เห็นตาสาก พวกตำบักหุ่งเขาอยู่ไสเห็นตาสากแต่ว่ามื้อเช้านี่อบตทางอบตเพิ่น
โอ๊ย โอ้กู
ทางอบตเพิ่นมาถ่ายรูปเพิ่นว่าสิซอยค่าสังกะสีอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นมาถ่ายรูปไปแล้วก็เลยเอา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 กล้องวงจรปิด ส่งไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิซอยสังกะสีอยู่ว่าซั่นข้าอยู่มันว่าปิวเพิ่งขึ้นไปพุ่นเหมือนเนาะปิวกันทั้งป่าจังซี่เนาะ ก็สิพาพี่น้องขอไปเบิ่งโอ้ยเอามาอีก ถือไปไง ไปเบิ่งคอกควายธิดาพร อยู่ย่างหนาอนาถเลยหมู่บ้านนี่ โอ้ย ดึงหลังข้าไปออกวึบเลยเนาะ ควายอยู่ในคอกวันนี้มันเตือนกับส้นกันว่าสันจนบาดเบิดเนาะ นี่คอกควายธิดาพรแล้วแล้ว อุ้ยบ่ไม่บ่แม่นอันนั้นดิมึงดูพี่น้องมีแต่แผ่นอันอันใหญ่ๆนี่ คอกควายข่อย ใช่ล่ะ นี่สังกะสี
สังกะสีเอื้อยซื้อมาจากแผ่น
ซื้อมาสิบสามแผ่น
ยังบ่จักแผ่นเด้อเบิ่งดู
เบิ่งมันตีอันนี้จนอันนั้นมันนะจนมุนหมดมึงดูนี่สังกะสีมือสองนี่นี่
มือแปดแล้วเนาะนี่เนาะ
มือแปดแล้ว นี่สังกะสีนี่ สังสีรุ่นบางเอารุ่นบางมาเฮ็ด โอ้ยมันก็เจิดว่ามันเจิดจานออกจากผ้าเข่าไปแล้ว
แต่
ดีไหม
ฟาด
ก็แข็งแรงค่ะก็อุ้ยมันล่มคัก แต่ว่าเพิ่นว่าเสามันสูงโพดว่าจะให้น้องเพิ่นตัดลงมาให้มันต่ำกว่านี้สักหน่อย มันตีสังกะสีข่อยออกหมดพี่น้อง ใส่ละควายข่อย
อุ๊ย เอื้อยมันลมมาทางพู้นซื่อซื่อดอกทางทิศตะวันออกซื่อซื่อ
แม่น คุณควายข่อยพี่น้องเฮ็ดออกลอกอยู่ผลเกียกขี้ตมมึงดู อ้าวฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะกำลังสิเฮ็ดใหม่นี่ล่ะทั้งเถียงนาทั้งคอกควาย อุกอังเอา